ข้อความในภาพ ช่างปรีชาปาเก้ บริการงานปาเก้ รับงานปูพื้นไม้ปาเก้ รับงานขัดพื้นไม้ปาเก้ทาเคลือบโพลียูรีเทน รับซ่อมแซมพื้นไม้ปาเก้หลุดล่อน รับซ่อมพื้นปาเก้โก่ง บริการงานขัดด้วยเครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่น ที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ความเที่ยงตรงสูงในการขัดพื้นไม้ทุกชนิด ทุกขนาด รายละเอียดเพิ่มเติม ช่างปรีชาปาเก้ให้บริการรับงานปูพื้นไม้ปาเก้ ขัดพื้นไม้ปาเก้ ทาเคลือบโพลียูรีเทน ซ่อมแซมพื้นไม้ปาเก้ หลุดล่อนซ่อมพื้นปาเก้โก่งโดยใช้เครื่องขัดพื้นไม้ชนิดเก็บฝุ่น
โดย
ที่สามารถขัดดูดเก็บฝุ่นได้ถึง
ที่
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์สาม
ส
เก้า ห้า สอง หรือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด แปด ที่สำนักงานร้านช่างปรีชาปาเก้ เลขที่ หนึ่งศูนย์เก้าทับสามแปดแปด หมู่หนึ่งหมู่บ้าน ธัญพฤกษ์ถนนรังสิตนครนายก ตำบลลำผักกูด อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี หนึ่งสองหนึ่งหนึ่งศูนย์